วันนี้เราจะพาทุกๆคนไปเที่ยวเมือง Aachen กันนะคะ เมืองที่เราเคยอยู่ก่อนหน้านี้ และจะพาไปกินของอร่อยๆกับสาวน้อยคาเมเลียนะคะ
ไหนทำให้ดูหน่อยค่ะทำให้ดูหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Lookkaew Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไป Aachen นะคะ จะไปร้านเอเชียช็อปแล้วก็จะไปหาเพื่อน จะไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินกันค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ในหมู่บ้านนี้เราจะต้องระวังฝั่งขวานะคะ ถ้ารถฝั่งขวามาเราจะต้องจอดให้เขาไปก่อนและขับความเร็วแค่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ไม่ขับเร็วไปกว่านี้ มันจะมีป้ายบอกอยู่ เดี๋ยวจะแวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าเขาเติมน้ำมันกันยังไงที่เยอรมัน วันนี้ราคาน้ำมันแพงสักหน่อยตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งยูโรแปดสิบสอง นะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะประมาณ หกสิบห้าหกสิบหก บาทต่อลิตรนะคะ เราก็จะเติมไม่มาก มันแพงสักหน่อย เดี๋ยววันไหนถูกเราค่อยมาเติมใหม่ค่ะ มาแวะเติมน้ำมันมีหนุ่มหล่อมายืนรออยู่ข้างหลังนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะไปกับเราไหม เอ้าเดินหนีซะงั้น ไม่ไปด้วยกันซะแล้ว ที่นี่เขาจะให้เราลงไปเติมน้ำมันเองนะคะ เขาจะไม่มีบริการเหมือนที่บ้านเรา ค่ะ ตอนนี้เราก็เติมน้ำมันกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขับรถต่อ วันนี้เป็นวันพฤหัส รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ที่ประเทศเยอรมันและโซนยุโรปส่วนมากที่เราเห็นในชนบทเขาจะมีวงเวียนนะคะ เอ่อ ไม่ค่อยมีไฟแดงแล้วก็จะรู้ว่าใครขับออกก่อนขับออกหลังเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง Aachen แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปกดบัตรรถ บัตรจอดรถไม่ใช่บัตรรถ ตอนนี้เที่ยงห้าสิบเอ็ด หยอดไป หยอดไปสี่ยูโรอยู่นี่จะตก ชั่วโมงละยูโรนะคะ กดไป หยอดไปสี่ยูโรก็จะได้ ประมาณ สี่ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป ร้านเอเชียนะคะ เมื่อกี้มีร้านเอ่อ เวียดนาม ของที่ร้านค้าเวียดนามก็จะมีคล้ายๆกับร้านค้าไทยนะคะ แต่ของที่ร้านไทยจะมีของครบกว่าและเยอะกว่า แต่ราคาค่อนข้างต่างกันสักหน่อย แต่เราจะไปตรงนั้นก่อน วันนี้มีเวลาไม่มากเลยไม่ได้ถ่ายข้างในให้ดูนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าห้างสรรพสินค้าแล้วนะคะ เรานัดกับพี่ไว้ว่าจะมาหาอะไรกินกันที่นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะคะ
ทำมิใส่หมวกถ่ายรูปไหมลูก
เธอ ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มได้ไหมคะ ยิ้ม ยิ้มสวยๆ Lächeln Lächeln bitte เราตกลงกันว่าจะมากินซูชิกันนะคะ สวัสดีค่ะ คนสวย อร่อยไหมคะ <laughs> เล็กอะ
อร่อยไหมลูกอ่ะนี่นี่เดี๋ยวแม่มี่แกะให้ เดี๋ยวแม่มี่แกะให้ค่ะ ฮัลโหล เด็กหิวข้าว
เป็นร้านบุฟเฟ่ซูชินะคะ ก็จะมีพวกซูชิ ซาชิ ซาชิมิไม่มี มีไก่ทอด มีกุ้งทอด มีซุป มีอะไรหลายๆอย่างให้เราเลือกนะคะ ผลไม้ต่างๆ สามารถเลือกได้ ตามใจชอบเลยค่ะ แต่ว่าราคาค่อนข้างแพงสักหน่อยในความคิดของเรา เพราะว่ามันจำกัดเวลา สามสิบ นาที สี่สิบห้า นาที หนึ่งชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ย สาวน้อยก็ enjoy ในการ eating มากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อร่อยไหมคะ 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 อร่อยไหมคะคนสวย มาเดินดูของตกแต่งบ้านสักหน่อยนะคะ มีแต่ของน่ารักกระจุกกระจิก สาวน้อยเห็นตุ๊กตาก่อนไม่วางเลยค่ะ อยากได้กลับบ้านสักตัว ไม่รู้ว่าเขาจะได้ไหมนะคะ เมือง Aachen นี้เป็นเมืองแรกที่เราอยู่นะคะ เราอยู่ที่นี่ประมาณห้าปีก่อนที่เราจะย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง เป็นเมืองสวยนะคะ มีอะไรครบหมดทุกอย่างเลย เป็นเมืองไม่ใหญ่มาก เมือง Aachen นี่เป็นเมืองที่อยู่ด้านตะวันตกสุดของประเทศเยอรมนีนะคะ ติดกับพรมแดนประเทศเบลเยียมและประเทศเนเธอร์แลนด์ แต่ก่อนเราพักอยู่ที่นี่ก็ขับรถไปประมาณแค่สิบนาทีก็ถึงแล้วนะคะ และอยู่ห่างจากเมืองโคโลนประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตร และมีมหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงด้านวิศวกรรมเครื่องกลนะคะ ชื่อมหาวิทยาลัย แอร์ วี เท ฮา ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปเดินดูข้างใน สถานที่อีกที่หนึ่งที่สวยๆ เดี๋ยววันไหนว่างๆจะพามาเดินดูอีกรอบนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะ แต่ก่อนตอนที่เรามาอยู่ประเทศเยอรมันใหม่ๆนะคะ เรายังขับรถไม่ได้และไม่มีใบขับขี่ เราก็จะนั่งรถเมล์เป็นประจำเลยนะคะ มาอยู่เดือนแรกสามีก็สอนให้นั่งรถเมล์ครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็ปล่อยให้เราขึ้นเอง ขึ้นรถเมล์ผิดก็บ่อย เป็นการท้าทายมากๆเลยค่ะ ตอนมาอยู่ใหม่ๆ เพราะตอนนั้นเราต้องนั่งรถเมล์ไปเรียนแล้วก็ไปทำงานด้วยนะคะ หลังเลิกเรียนก็ขับรถกลับบ้าน เอ้ยไม่ใช่ขับรถกลับบ้านสิ นั่งรถเมล์กลับบ้านค่ะ การที่มาอยู่ต่างประเทศเราจะต้องอดทนมากๆเลยนะคะ เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตใหม่นะคะ อาหารการกิน ภาษาวัฒนธรรมอะไรต่างๆ เหมือนมาเกิดใหม่ที่ประเทศเยอรมนีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นถนนออโตบานแล้วนะคะ หรือว่ามอเตอร์เวย์ ถนนที่เยอรมันนี้ถ้าไม่มีป้ายบอกก็คือขับได้ไม่จำกัดความเร็วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดแชร์นะคะ